น่าจะใส่แม่ อ๋อ แฟนคลับถาม
ดีค่ะ
แฟนคลับถามว่า ทำไมแม่เรียบไม่ไปฮ่องกง แม่เรียบก็
แม่เรียบติดไอ้ทำระแนงอยู่ค่ะ
แม่เรียบคุมงานด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือ แม่เรียบก็อยู่กับคนรักนะครับ ใช่ วันนี้แม่ไปตลาด นี่เลยทุกคนอู้ คุณแม่ไปตลาดเช้าครับ พี่น้อง พี่ดิวก็เพิ่งตื่นนะครับ นี่ อันนี้รถคันแรกของน้องดิวนะเนี่ย ยังสวยอยู่เลย แล้วคันนี้แม่ก็เอามาใช้นะครับ พาคนแถวบ้านไปตลาดพี่น้อง พายายดาไปตลาด นี่ แม่พี่บี
บ๊ายบาย ยัง
นี่ครับ หยุดก่อน <laughs> นี่แม่เรียบก็อยู่กับแฟนแม่นะครับทุกคนนี่ก็ใส่ชีวิตอยู่น้ำกันนะครับ แล้วก็แม่ไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปฮ่องกงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งติดติดภารกิจนะครับ
อ่าเฮ็ด เฮ็ดเวียก
แล้วที่สำคัญคือแม่เรียบก็ได้เห็นหลายอย่างแล้ว แต่ว่าทริปต่อไปแม่เรียบจะไปเหมือนกันทุกคนไปต่างประเทศเหมือนกัน แต่ว่าเราก็รอชมนะครับ วันนี้ไปตะจังมงครับ
ไปจ้าเจ็ดโมงเพราะว่าสิฟ้ามาสางเพิ่นมาแหม่พายายดาไปเอาเข่า
อ๋อ นี่ครับ ตอบประเด็นนี้นะครับทุกคน happy <laughs> ก็อยากพาแม่ไปนั่นแหละทุกคนแต่ว่าแม่ติดงาน
ตายไงเลยพวก
นี่คุณแม่ติดงานนะครับ หลายคนแฟนคลับถามหา
ว่าโอ้ยกินหอดคือเก่าล่ะจ้ากินหอดคิดถึงคือ
คือนอนคือเก่า แม่เรียบมีความสุขพี่น้อง happy ครับ โหบรรยากาศบ้านแม่เรียบตอนเช้าทุกคน
ไอ้ก็คือมื้ออื่นบุญข้าวจีจ้ามื้ออื่นกินข้าวจีน้ำกันเด้อ
มื้อเอิ้นบุญอย่างก่อ
บุญข้าวจีอยู่วัด
บุญเขากีอ๋อไปซื้อเขาเคิ
น้ำเหมือนเต้า แม่นจ้ามื้ออื่นเพิ่นสิเอาบุญข้าวจี
บ อืม
ไปซื้อข้าวเกิบมาบุญจ้า
เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นเนาะพี่น้องปลาไข่เพิ่นกับเป็นสาวโสดเพิ่นกับไปได้เนาะ
จ้า
เออ ปลาไข่แล้วเป็นสาวโสดพี่น้องแล้วก็ไปได้ เดี๋ยวแฟนคลับจะแบบว่าเอ้ยทำไมไม่เอาแม่ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
จ้าไปคือกันจ้าแต่ว่าไว้โอกาสหน้าตอนนี้
ใช่ ไม่เดือนหน้าเดือนหน้าแม่จะไปญี่ปุ่นอ่า
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
ส่วนเดือนหน้านะครับดิวจะพาแม่ไปญี่ปุ่นนะครับทุกคน
ได้เลยได้เลย
ไปหาแบบหาเที่ยว
เนาะ
แมน
หากิน
ใช
วาซาบิ
่ <laughs> หากินโซเซ
หากินวาซาบิ
ไปตลาดตะจังมงเนี่ย
เจ็ดโมงคนละตื่นแต่เช้าไปกับยายไหลยายดาไปซื้อแนวมาเอาบุญกับปีเพราะว่า
อืม นี่ครับ
นั่งบ่
แม่เรียบก็ วันนี้เดี๋ยวไปคุมงานอีกนะครับน่ารักน่ารัก
กินข้าวน้ำกันจ้าเช้านี้มีปลาหนึ่งมีก๋วยจั๊บมี
<laughs>
หมูปิ้ง
happy อ๋อหนึ่งปลาไว้บ่
เออหนึ่งปลากับแจ่ว
อู้ มีปลาหนึ่งพี่น้อง
แมนเฮ็ดเปี้ยงมาก
แสบๆน้ำกัน
ทางไฟเอามาเราจะเสียเสียไฟเหรอ
พรุ่งนี้ดิวถึงได้กลับกรุงเทพนะครับวันศุกร์นะครับอันนี้เป็นคลิปที่ถ่ายสดๆนะครับวันนี้วัน พฤหัสนะครับที่ยี่สิบสองทุกคน พรุ่งนี้น้องดิวถึง
หอดทุกคนค่ะ
ใช่พรุ่งนี้ถึงได้กลับกรุงเทพนะครับแล้วก็จะพาป้าไข่ไปฮ่องกง แล้วก็ ค่อยมาอัปเดตบ้านที่ร้อยเอ็ดนะครั
ได้เลย
บ happy พี่น้องนะครับ เนี่ยคุณแม่เขาก็อยู่กับแฟนเขาก็มีความสุขนะครับ
ฟังเองก็ได้ ฟังเสียงก่อน
happy happy
เตรียมตัวอันพร้อมอันเพิ่นสิพาบุญเขาจี้จ้า
บุญเขาจี้บ้านเฮาเนาะพี่น้อง
แมนค่ะ
happy happy ครับบ๊ายบายนะแม่
น้ำกัน
<laughs> นี่พี่น้อง
ภารกิจที่แม่เรียบบ่ได้ไปเด้อจ้าเนี่ย
ภารกิจนะครับ
จ้า
ไม่หรอกคือแบบแม่ทำพาสปอร์ตไม่ทันด้วยทุกคน ใช่แม่แม่ดิวทำพาสปอร์ตไม่ทันก็เลยแบบว่า เพราะว่าเพิ่นบ่เคยบินต่างประเทศเนี่ยพี่น้อง
บ่ทันมีอหย่าง
ใช่แต่วันนี้ให้คุมงานเพราะว่า เอ่อซื้อเหล็กมานี่แม่เนี่ย
แม่นค่ะต้องต้องเที่ยวไปซื้ออันนี้กองนี่ก็สิหมดตัวนี้
ใช่
ซื้อไม้เพิ่นไม้
คือ เอฟ ซี อ่ะบอกว่าข้างบ้านพี่ดิวทำไมเป็นผ้าสแลม ก็เลยบอกว่าเอองั้นทำเป็นระแนงยาวแล้วกันทำเป็นแบบ ระแนงก็เลย ก็เลยให้ช่างมาวัดนะครับนี่วันนี้ นี่ให้ช่างมาวัด นะครับสวัสดีครับ เห็นงามๆเด้อจะสีไฮติปหลายๆ <laughs> นี่ครับก็จะเป็นระแนง
จัดไปค่ะ
ระแนงตรงนี้ครับยาวสุดไปนู่นเลยครับ เนี่ยแม่เรียบก็คุมงานนะครับทุกคน เป็น
อ่ะ
เขาเรียกว่าทำระแนงนะครับ
อ่ะอยากค่ะ
ทำระแนงกันใบไม้ตกพี่ๆนี่ทริปหน้าแม่เรียบได้ไปกับป้าไข่นะครับแต่ทริปนี้ พาป้าไข่ไปทำบุญก่อนไปเปิด ไปเปิดโลกพาสาวโสดไปเปิดโลกมาแม่
จ้า
happy บรรยากาศยามเช้าครับตอนนี้เวลาแปดโมง
เนี่ยทำเสร็จแล้วแม่เรียกภาษีอาเปให้เบิ่งเป็นระยะระยะว่ามันโอเคบ่ใช่ไหมจ้ะถ้ามีอย่างที่แฟนคลับเห็นแล้วว่าบ่นี่อู้ก็แนะนำได้เด้อจ้า
เก้าโมง ใช่
โอ้ยแม่เรียกแบบนี้แบบนี้อย่างที่ได้จ้า
ไม่หรอกแฟน แฟนคลับเพิ่นอันเพิ่นบอกว่ามันคือเป็นผ่าเขียวๆใช่ไหมพี่น้องกันเลย เอาพี่ดูกระเฮดแต่ก็เหมือนหลายอยู่ด้วยพี่น้อง เหมือนหลายอยู่แต่ว่าอ่าเฮ็ดเฮ็ดให้แฟนคลับเบิ่งนะครับอัปเดตระแนงนะครับริมบ้านก็จะตรงนี้ แล้วก็สุดนู่นแหละครับ เรามาอัปเดตกันนะครับส่วนแม่เรียบก็คุมงานที่บ้านเหมือนเดิมนะครับเธอบ่มีคนเฝ้าเฮียนพร้อมแหละพี่น้อง
ค่ะ
นะครับก็ต้องสลับกัน สลับกันมีความสุขคือเก่าพี่น้องนะครับ happy เสียงนกขึ้นหลายใช่ไหม
นี่ล่ะบ้านเข้ากันจังซี่ละจ้า
แต่ว่ามันเป็นเสียงธรรมชาติเด้พี่น้อง
แม่นค่ะแม่น
เสียงธรรมชาตินะฮักนะฮักนี่ ก็จะยาวมาสุดตรงนี้เลยเนาะแม่ ใช่ทำระแนงครับยาวสุดมองหนีเลย แฟนคลับเดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้อง น้องดิวก็ขายครีมไข่มุกนะครับกว่าจะเก็บตังค์ได้ก็นี่แหละ เออ แต่มีแฟนคลับบอกว่า เหล็กอะถ้ามันทิ่มเข้ามาในบ้านอะมันจะทำให้คนปวดหัว เนี่ยแฟนคลับมองเนี่ย นี่ แฟนคลับบอกว่าถ้าเหล็กมันทิ่มเข้ามาในบ้านมันจะทำให้คนปวดหัวใช่ไหมครับ
อ๋อนิดหน่อยค่ะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวดิวให้แม่ดัดให้
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดัดแล้วก็ง้อไปข้างหน้า
ค่ะ
มันจะใช้ครีมดัดได้ครับ
ได้ค่ะ
แฟนคลับ อันนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ เพราะว่ามันเป็นโง่เฮงของบ้าน น้องดิวกะน้อมรับเด้อพี่น้องแล้วเทียน้องดิวกะเสื้อเรื่องโง่เฮงเด้อพี่น้อง
แม่นค่ะ
ใช่ คือเขากะเอาซี่ออกไปข้างนอก
ค่ะเดี๋ยวสิอวยแหลมมันออกไปข้างนอกค่ะ
ใช่พี่น้องนะครับมื้อนี้บรรยากาศดีครับมื้ออื่นน้องดิวได้กลับแล้ว แต่น้องดิวก็ได้มาอยู่แบบ สองอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์แต่ก็มีความสุขนะครับ ได้ขายของกับแม่เรียบนะครับ เดี๋ยวกลับมาจากฮ่องกงเดี๋ยวก็บินเอาของมาฝากแม่เรียบอยู่ดี ใช่พี่น้องนี่ บรรยากาศเนี้ยมือเศร้านะครับบันนอกเขา feel บันนงบันนอกครับพี่น้อง ได้เบิ้งได้แย้งกันนะครับ ใครดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้หลานในเด้อนะครับ happy เนาะแม่เนาะ
จ้า happy ค่ะ
happy มีความสุขคร
ยามัเช้าอากาศ
บ เดี๋ยวยายเดี๋ยวแม่เรียบอัปเดตนะ
ได้ค่ะ
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บาย อากาศ
เอาพี่น้องนี่อัปเดตบักฮุงก่อนนี่
มะม่วงสุกอัน
มะละกอแม่เรียบปลูกไว้นะครับ พี่น้องของฮุงสุก
มะม่วงสุกมะม่วงสุก
โอ้ย
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
บรรยากาศบ้านเฮา
เย็น จะน้อยอีกจักเดือนหนึ่งมาเบิ่งมะม่วงเด้อบัดนี้ค่ะเพื่อ
อากาศ อากาศดีครับพี่น้อง
จับสุกค่ะสุก
แม่นพี่น้องนี่ บรรยากาศบ้านน้องดิว ยามมื้อเช้า
เพิ่นก็ได้มองตาขายดีค่ะ
ใช่ เออ
แต่ว่ามันเอาอย่างมาปิวเวินเวินอยู่
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตของแม่เรียบนะครับ หลายคนก็ติดตามแล้วก็อยากสิอัปเดตนะครับ นี่เพิ่นก็อยู่กับคู่ชีวิตคู่ชีวิตเพิ่นนั่นแหละพี่น้องก็มีความสุขกันไป
ตื่นขึ้นมาก็ยังสิละจ้าเจ็บ เมียนดูแลก็ก็แก่
เก็บเมียนดูแลให้ลูกให้เต้าพี่น้อง
ๆจ้า
เฮ็ดไว้แล้วก็อยากให้อยู่เนาะพี่น้อง อยากให้อยู่อยากให้ใช้ชีวิตมีความสุข แต่ว่าแม่เรียบไปเที่ยวเยอะมาก น่าจะทั่วไทยแล้วมั้ง
แม่นวันที่สี่ที่หาเนี่ยก็ไปค่ะไปเที่ยวอุบลกัน
เอาไปอุบลอีก
จ้า
อ๋อ happy ทุกคนขอบคุณครับ
ค่ะ